ครับพอเกษียณ พอเกษียณมาแล้วนะปรากฏว่าไอ้โรคต่างๆเนี่ยมันตามเข้ามาเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือกระดูกทับเส้นนะครับ ครับมันลงที่ขาซ้ายนะครับมันมีอาการชา ชาแล้วก็ปวดมากๆเลยนะครับเรียกว่าขานี่แข็งเลยคือนั่งไม่ได้นะครับงอขาไม่ได้แล้วก็มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยนะครับคือถ้าเดินเดินไปเนี่ยบางทีก็ล้ม นะครับแล้วก็ขาขวานะครับ หัวเข่าดังครับเพราะว่าน้ำหนักมันไปลงที่ขาขวามากหัวเข่าดังนะครับดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะครับ อีกโรคที่ตามมานะครับก็คือต่อมลูกหมากโตครับ ผมมีอาการปัสสาวะกระปิดกระปอยนะครับ อ่ากว่าจะทำธุระเสร็จได้เนี่ยบางทีต้องใช้เวลาเลยนะครับ ส่วนโรคประจำนะครับก็คือความดันนะครับมันก็กลับเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับวัดความดันทีไรนี่ร้อยหกร้อยเจ็ดทุกครั้งเลยนะครับ เสร็จแล้วก็มีไขมันในหลอดเลือดหัวใจด้วยครับคือจะ มีอาการถ้าทำงานเหนื่อยๆนะครับจะมีอาการกระตุกนะครับกระตุกที่กล้ามเนื้อหัวใจนะครับข้างซ้ายเนี่ย ล็อกด้วยนะครับมีโรคตามมาอีกแล้วนะครับแล้วก็โรคภูมิแพ้ เบาหวานนะครับเบาหวานระยะที่หนึ่งนะครับแล้วก็โรคไต อาหารเสริมนะครับทุกชนิดเลยทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าเขาจะมาเสนออะไรนี่ผมซื้อกินหมดนะครับ หมดช่วงนั้นไปเป็นแสนเลยนะครับเงินที่ที่หมดไปจากตรงเนี้ย ผมได้กาแฟดอปปิโอนะครับ อ่าดอปปิโอเพราะว่าตอนนั้นน่ะดอปปิโอนะครับซึ่งตอนนั้นจะเหลือแต่ดอปปิโออย่างเดียวมาอีกสองกล่อง ก็ทานติดต่อกันเลยครับติดกันทุกวันทุกวันนะครับวันละสองครั้งสองครั้งวันละสองซองนะครับผมกินวันละสองซองเลย ก็ปรากฏว่าอาการนี่ดีขึ้นตามลำดับนะครับแล้วตอนหลังเนี่ยผมได้มาทานกาแฟบาลานซ์ด้วยนะครับนะครับควบคู่กันไป ผมวัดความดันดูนะครับความดันของผมเนี่ยมันลดลงนะครับเหลืออยู่ประมาณแค่ร้อยสามสิบนะครับร้อยสามสิบกว่านะครับซึ่งลดลงมาจากเก่าเยอะมากเลยนะครับแล้วก็อาการ นิ้วล็อกเนี่ยนิ้วล็อกที่ผมเป็นอยู่ประมาณสี่ปีนะครับผมเป็นนิ้วล็อกเนี่ยมันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับแล้วก็ ตอนหลังเนี่ยผมได้ไปมีโอกาสได้ไปโรงพยาบาลนะครับปรากฏว่าคุณหมอเนี่ยก็ งงมากนะครับคือถามผมว่าไปทานอะไรมานะครับเพราะว่าหมอคุณหมอบอกว่าเลือดเนี่ยสะอาดมาก ทั้งไขมันทั้งอะไรต่างๆนี่ ไม่มีเลยนะครับแล้วก็ไอ อาการของต่อมลูกหมากโตนะครับ ขอโทษนะครับฉี่ออกมาเนี่ยปกติ เป็นปกติเลยนะครับ ผมทึ่งมากนะครับใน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 สรรพคุณของกาแฟตัวนี้ทุกวันนี้นะครับผมก็ยังทานอยู่เป็นประจำแล้วก็เรียกว่า สุขภาพของผมนะครับร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นกล้ามเนื้อนะครับระบบกล้ามเนื้อระบบ แม้แต่ขาอะไรก็ไม่มีอาการชาหรือปวดนะครับ ทุกอย่างกลับมาเหมือนปกตินะครับ ครั้งแรกยังไม่มั่นใจนะครับ ยังไม่มั่นใจว่าไอ้ไอ้กาแฟซองเล็กๆเนี่ยมันจะช่วยอะไรผมได้นะครับ ปรากฏว่าวันแรกเนี่ยกินแต่เช้าเลยนะครับพอประมาณก่อนเที่ยงเนี่ยอาการชากับปวดเนี่ย มันทุเลานะครับ มันแปลกมากกาแฟแค่ซองเดียวนะครับ ก็ยังไม่มั่นใจ พอวันที่สองนะครับ ผมกินอีก ก็ปรากฏว่าตอนนี้มันเบาขึ้นกว่าเก่าเยอะนะครับ จนวันที่สามนะครับ กินอีกซองหนึ่งครับ มีสามซองนะครับ ตอนนี้อาการชากับปวดนี่แทบจะ แทบจะหายไปเลยนะครับ มันก็แปลกดี